สบายดีเด้อพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว เพิ่นเอาแป้นมาส่ง จักสิเบิดเท่าใดอีกรอบนี้ เพิ่นเอาแป้นมาส่ง แป้นตีแบบเนาะ แป้น 10 ปลายแผ่น 16 แผ่น
บ่าวดาวเพิ่นว่าเอาไว้แคมหนอง
<laughs> อยู่แคมก็จะไปแคมแล้วตื่นมาบัดหายไปลง
<laughs> ตื่นมาเห็นแต่ส้นนั้นลงไปอยู่ลุ่ม
เออ หาก็พากันมาแต่เลื่อยนี่นะ หรือว่าเลื่อย
โอ้ย หาก็เลื่อยแล้ว
จักเฉาะลงเพนนี่
แล้วแต่เว้น
เลื่อยมันค่ำ
จักเมตรก่อนเนี่ย
3 เมตร 50 เอง จักจน
หาไม้ในใช้บ่ได้ เอาหน้าตัวเอง
<laughs> มันบ่ได้เด้วะ
บ่ได้ ไม้กะเลืองตายเขาก็จะขายเป็นพัน
โห
โอ้ย ไม้กะเลืองก็บ่อยากมากปานใดนะ มันบ่อยากคักปานใดว่ะ มันย่างว่ะ ที่ว่าจะได้ไม้กอกเหลืองเขาก็จะขายเป็นพัน 2,000 ไม้ส่ำกระติกน้ำ
โอ้ย
หมอผู้นี้ก็คือเหงาหมู่อยู่ บ่เห็นลงนำหมู่
<laughs> หมอเฒ่ากว่าหมู่นะหมอนะ
โอ้ย หนาวนี่ นี่ลงน้ำบ่ได้ดอกเพิ่นว่า นอนเทิงนี่แหละ เดี๋ยวกางแข้งกางขา
เรื่องสองเหรียญแน่
อ้าว เอาไปวัดรุมบัดนี่ บอกเอาลง ก็บ่เอาลง
มันสิโง่อีซะแหละ
บ่แล้วย่านน้องเซลฟี่เพิ่นขึ้นมาดิน ย่านบ่มาเด้ เพิ่นว่าเพิ่นสิยกลงไปไว้แคมหนอง
เออ ยังมักก็ได้
ฮะ
น้อยนะ
<laughs> ง่อยบ่ยังบ่พอแล้วขี้ใส่แต่ตีเดียว
น้อยซื่อไว้แล้ว
น้องเซลฟี่
ไล่เฮาแมตเท่าใดก็
50 บาท แถมสองแผ่น
ขอบใจ
หนา 15 อันหนึ่ง
เอาลงมา
มันกระเทินเด้
<laughs>
สองแผ่นก็เลยเอามา เอาไปเลย
อ๋อ
แม่นบ่ มีแต่ว่าแม่น แต่ว่าพอดี สอง สี่ หก แปด เก้า เออ แม่น ว่านอนกูมี
ม้างหันกระท่อมหมอเลยบ่ได้แปลง บ่ได้เฮ็ดให้หมอซะ นอนแถวนั้นแหละ ยามฝนจะเฮ็ดให้หมอ
ฝนบ่ตกงาน เนี่ย อยู่พี้ก็มีท่อนนี้ เอามาแต่พุ้นบ่นี่
บ่ แต่มันมีต้นงิ้วในนี่ บ่ เท่าใดอัน เท่าใดต้นอันนี้เฮาตัดลง
เออ ก็ได้ว่าไปปักแน่ ขาโรงเรียนเอามา
<laughs>
เห็นว่าจะมาสุภาพคือเพิ่นเอาไปได้ท่อนหนึ่งอ่ะ
ไป
เฮ็ดห้างสุภาพว่ะ เออ
ห้างสุภาพ
เท่าใดซะไล่ออกมา
ไม่ใช่ของอะไรเท่าไหร่
28
28 พากันแล้วค่ำบ่
แม่น จักอันน่ะ
เออ
จักดอกว่าวผิว
บ่แห้งบ่ 2,800 พี่น้องเอ้ย
เออ คือของตะยันของอาปุ้ย
ทอน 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 นี่
บ่มีทอนเด้ บ่มี อันนี้ก็เบิดเลย
รามีบ่ ว่าโอ้ย ว่าเงินทอน
โอ้ย ก็ได้ว่า โอ้ย ส่ำนี้ก็ได้ว่า
บ่มี
เอาไปยังบ่แล้วยังให้ก็ได้เอ้ย มันแข็งอยู่ใดก้อนบล็อกนะ
คักอีหลีนี่ก้อนบล็อกนี่ มันบ่ได้เด้งบ่ได้เดือก เฮาจับเบิ่งแข็ง
ลองตะยันหน่อยมันว่าเล่น
อ้าว มื้อนี้เพิ่นได้สองคนขึ้นมาบาดนี้
ยางบ่พอ ไปหายางก่อนเด้อ
สองคนมาเจอกันอีกแล้วพี่น้อง โคจรมาเจอกันอีกแล้ว มากับไผน่ะซา เออ พ่อใหญ่เข้าไป พ่อใหญ่เข้าไป ไปหยัง พ่อใหญ่ไปหยัง เข้าไปเอานัชชานี่
ฮ้อน ฮ้อนอยู่ผู้เดียว
เออ ก็ไปอาบน้ำนำเป็ดเด้
เด้ สิมาทางนี้ เจ้าอีหนึ่งไปใส่
มัดผมให้กันตอนนี้ กินข้าวแลงแล้วยัง
ยัง
กินกับหยังดีซะ เกลือเนาะ
กินกับหยังก็กิน พ่อดาวพากิน
จักสิกินกับหยัง
กินข้าวเปล่าก็จะกิน อาหารว่าง
อาหารว่างบ่ มาส่งไม้เพิ่นน่ะก็กลับเพิ่น โอ้ย นั่งเว้ากัน หมอน้อยๆนี่ก็เที่ยวแต่อึ เที่ยวแต่อึพี่น้องเอ้ย
แม่เช็ดแล้วเช็ด เช็ดแล้วเช็ด
เห็นแต่สิ เธอสิแนมเห็นบ่จักเด้
ว้าย ว้าย จ๊ะเอ๋ป้าลูก เธอจะได้อยู่ใส่เสียแล้วป้าลูกเด้อ เห็นบ่ เออ ไอ้นมเพิ่นน่ะนะ นมเพิ่นน่ะนะ เฮ้ย อุ้ย พระเจ้าอยากเป็นลูกเขยบ่นะ อยากได้เคยเป็นลูกเขยอยู่บ่นะ นี่หว่า เด็กน้อย ตาดำๆ
มื้ออื่นยังตัดเล็บให้เพิ่นเนาะ
แข็งแฮงอะไรเด้อ หนีไปนะลูก แข็งแฮงบักน้อยๆ อันนี้ มันสิขวมเลยเด้อพี่น้อง มันโพด
สิขวมเองก็ได้นะ เห็นบ่ เห็นบ่นะ สิขวมเลยเด้อ
เด้อ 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 เข้าปลาเด้อพี่น้อง มันสิขวมปุ๊บโลด เบิ่งให้แสงแล้วก็
ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ
โอ้ย หน้าหนาวจนหายใจบ่ออก
โอ้ย หากะส่ำนี่ว่าสิขวมเลย 4-5 เดือนมันสิบ่แล่นพุ้นบ่ บ่หาว
จากน้ำมัน มันโพ มันโพ นั่นๆๆ เดี๋ยวใจพอดีละ เฮ้ย ได้เลย เฮ้ย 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 ฮะ
เริ่มใจบ่ดีแล้ว เริ่มหิวอีกแล้ว
พลิกไปหน่อย <laughs> พลิกไปหน่อย เอ้ย เด้อ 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 มา หิวบ่บัดนี้ เอาเปลี่ยนผ้าตัวใหม่เนาะ ตัวนี้มันเปื้อน เปื้อนมากเลย
มื้อแลงดวลกันอีกแล้วกับเธอสิน้องไอ้สองคน แอะแอะ กันสิหลับ แอะ มื้อนี้เธอบ่ได้นอนหลายปานใดเด้ รอเบิ่ง กลางคืนว่าสินอนบ่
แป๊บนึง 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 ห่อก่อน โอ้ย โอ้ย
บุก็เป็น เป็นงัวก็เป็นบ่ บุ
เอ้ย อย่าพาเฮ้ย แม่เฮ็ดห่อก่อนนี่ ธรรมดาเด้อหมอนี่เนาะ ไอ้นี่ เออ นี่แล้ว แล้ว แล้ว แล้วนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งดูเสือนี่ เออ มันแม่เอ้ยเนยกับไผมานอนนำ คือมานอนผีบ่ชู ชูสินอนใช่ชู เอ้ยเนยก็เอ้ยนอชามาแหละ ผูผูผู มันสิยืนเองมันแหละ ผูโพดโพเลย
<laughs>
มากินข้าวก่อนโลดหายังให้กินหน่อย
กินข้าวแลงพี่น้องเลยไปปิ้งไก่นี่แหละให้เด็กๆกินก็ได้ สวัสดีป้าลุงงามๆไว้
พอดาวตก สวัสดีป่าลุง
นั่งงามๆนะซ่าแบบนั้นเนยนะนั่งงามๆนั่งเป็นบ่ มันผู้หญิงต้องนั่งงามๆนะ
ยัง
เออสบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงแล้ว
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
นะ
ดาวดาวคือหวัดฟูหัวนะจ้าจุง
กิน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 
เอาพอดาว
หมดเว้ย กินมาโหลดหมดตัวถอดเลยยังนี่ญาติมันยังเด้ ได้อันนี้พี่น้องส่วนน้องง่วนนั่นหนึ่งตัวแรงยังได้กินอยู่รอบสุดท้าย นี่ปิ้งไก่กินแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กินมาดหมดกะ
ตีนมันอ่ะ
หัวมันเหมือนว่า
ตีนมัน
ตีในคุณพอดาวอีดี นี่
ขอบคุณสมแพทย์หลายๆซื้อปิ้งไก่ให้กับ ให้น้ำยึดกินน้ำ
ขอบคุณนะจ๊ะจ่าปลาเพนหาปลาเพนอยู่ดีพี่นี่ไงกระเพาะเข้มแข็งด้วยจ่าปลาเพน
อันนี้ตัวว่าจะให้ยายน้องเนยแหละให้น้องเนยกินสักปิ้งหนึ่งมื้อจึงให้น้องเนยเอาลงไปให้ยาย
เนี่ย
ขำเลย นั่งกันไปเล่นจุดขำจุดมืด
เฮาก็บ่ว่างลงไปสู่
เข้ากับบริวางไปส่งเลยเนี่ย มื้ออื่นจะให้นั่งเอาลงไปส่งยายนางตอนเช้า
กากินอยู่บนชา เนี่ย ถั่วงัว เออเนี่ยอะไรอะ ไปอยู่ถั่วงัว
กิโลนะ บ่เบื่อดอก
แอน เอ แอน บิบ่ได้อุ้ย นี่เป็นแต่
บ่ได้ก็กลับหรอก ปิ้งซาบะก็ปิ้งซาบะแล้วนะ ถ้าไม่รู้สึกมันบ่มีแล้ว มันกระดูกกระปนไปนับนะ ปิ้งละ40เป็นแม่อยู่ปิ้งขาปิ้งมันปีกครับ
ถั่วดาว
กินบ่บ่อยากบ่
หาลูกจักโมงเวลา
ตอนเช้า 8 โมง 9 โมงอะ
เขาว่าอีดี เขาว่าก็แม่อะ นั่นแม่อะ เขาว่าอีกจักหน่อยมันก็ออกอีก ประมาณตอนเที่ยงตอนบ่ายเขาว่า แล้วบ่เอาเดินกิน เอ้ย มันจะมากัดขา
มันคือขี้ดื้อแหละ กัดขาลาย
ต้องคิดไว้ให้มันหยับนี่
เนาะ ยอด
คันแบบว่าเนี่ย คันบ่ย่อเลยเนี่ย บ่ได้กินข้าวเลย เขาบอกห้ามน้อยแบบนี้แหละ
กิน พอเฒ่าไปเปลี่ยน พอเฒ่ากินแล้ว พอเฒ่าไปเปลี่ยน ไม่นำมากิน
น้ำแข็งกึกๆ อยู่ห้องลุ่มเนี่ย เขาจับมันไป โอ้ ยาว
นี่น้ำแข็ง นี่น้ำแข็ง
นี่เขาจับมันไป เจ้าเรือค่ะ เอา หัวพามันไหน เฮาแน่เลย
นั่นรวยขนาด
ข้ามัดผมให้เลย
หมู่พาเล่นจังซั่น ตัวน้อย
เล่นได้หั้นแหละ มื้อนี้เป็นตลกกะดีบ่ได้ จะมาโรงเรียนนะ เนี่ย เป็นตลกหยังซะ หลับมันแสบ
แป๊บนึงลูก แป๊บนึง เออ แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียว
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่บอกว่าแป๊บเดียว แป๊บเดียว ก็เลยทันละ
พญาหมดนี่เนาะ คือโพดคือโพดแท้หมดนี่ลูก หมดได้กับมือ แม่หมดนี่
เป็นยังไงคะ เป็นยัง
แป๊บนึงลูก แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง
ยังคือเนี่ยเบิ่งกับหัวดาวแท้
แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียว ถามแม่ก่อน เก่ง
หัวดาวหล่อปะไหน
พาไปพี่น้อง ลูกหาย
แซ่บ แซ่บ มีคนมาค่ะ
หาม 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 ธันวา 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 โดมันเห่ายังไง โดมันเห่ายังไงนะ โอ้ โอ้ โอ้
ไปพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง